สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาชมนะครับเป็น power amp นะครับตัวนี้ เป็น Vortex นะครับ 3600นะครับเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้สีแท่นนะครับเข้ามาใหม่สีแท่นนะครับสภาพสวยๆนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา เป็น Vortex 3600 RMS นะครับตัวนี้ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเข้ามาอยู่สีแท่นนะครับใหม่ๆนะครับตัวนี้ราคาเริ่มต้นที่ 18,500 บาทนะครับถึง 19,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมี2รุ่นนะครับรุ่นการ์ตูนนะครับกับรุ่นที่ไม่มีการ์ตูนด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมแต่ละตัวนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับไม่มีรอยกดขีดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับ สำหรับท่านที่ยังมองหานะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเข้ามาอยู่2-4ตัวนะครับเมื่อวานนะครับตัวนี้ผมก็เลยหยิบยกมารีวิวให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับตัวนี้3แท่นนะครับก็มาอยู่3-4แท่นนะครับตัวนี้4แท่นนะครับใหม่ๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 3600 RMS นะครับก็ถือว่าเป็น แรงๆนะครับขับเบสข้างละ 3-4 ได้สบายๆนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับสำหรับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นการ์ตูนนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับสำหรับรุ่นการ์ตูนนะครับ2แท่นด้านบนนะครับ2แท่นบนนะครับ ส่วน2แท่นล่างนะครับ 18,500 บาทนะครับตัวนี้ สวยๆนะครับสภาพสวยงามมากนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Vortex 36 RMS นะครับตัวนี้ เข้ามาเมื่อวานนะครับสีแท่นนะครับตัวนี้ แท่นละ 18,500 บาทนะครับถึง 19,500 บาทนะครับ เข้ามาอยู่สีแท่นนะครับใหม่ๆนะครับ สำหรับท่านที่ยังมองหานะครับขับเบสข้างละ 3-4 ได้สบายนะครับตัวนี้ สวยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น power amp รุ่นอื่นๆนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับก็ยังพอมีให้อาจารย์ทุกท่านได้เลือกชมอยู่นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับไม่ว่าจะเป็น NPE นะครับแล้วก็ Cloud นะครับตัวนี้วิทยานะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ สนใจสินค้าตัวไหนนะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาอีกทีได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้ที่ 095-2246497 นะครับฝากอาจารย์ท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นโรเยนนะครับโรเยน S 7000 S 700นะครับ S 1200นะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับโปรยูโรเทคนะครับขับเสียงกลางขับมอนิเตอร์นะครับราคาเบาๆนะครับตัวนี้นะครับเริ่มต้นที่ 2,800 บาทนะครับต่อแท่นนะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น S 1200นะครับ S 900นะครับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น Sound Standard นะครับตัวนี้ Techno 5A นะครับแล้วก็จะเป็น N Audio นะครับ Techno 5นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น Power Amp แรงๆนะครับตัวนี้ CHM นะครับ SK 9500นะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 28,500 บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้กีตาร์นะครับตู้กีตาร์ custom นะครับแล้วก็จะเป็น PV นะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ PV นะครับราคาเบาๆนะครับตัวนี้นะครับ Power Amp Cloud นะครับ Cloud นะครับก็จะเป็น Vortex นะครับเป็น Switching นะครับตัวนี้ 3,600 แล้วก็ 2,400 นะครับก็มี ให้อาจารย์ท่านได้เลือกชมอยู่นะครับแล้วก็จะเป็น Vortex นะครับ Cyber รุ่น 10D นะครับแล้วก็ 9D นะครับในส่วนของราคา 10D นะครับตัวนี้อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับแล้วก็จะเป็น 9D นะครับ 23,500 บาทนะครับ ในส่วนของ tarp นะครับ tarp ก็มีนะครับตัวนี้ในส่วนของ tarp i 6000นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 21,500 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะตอมนะครับอะตอมตัวนี้ 13,500 บาทนะครับสำหรับอะตอมนะครับ 3,200 นะครับแล้วก็จะเป็นเมกา 9,200 นะครับก็ มีอยู่ท่านหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโซนทาง ตู้ลำโพงนะครับ18 นิ้วนะครับ18 นิ้วนะครับเป็นมือหนึ่งนะครับของช่างน็อตนะครับมีทั้งเทอร์โบแล้วก็ BV นะครับแล้วก็จะเป็นสูตรแบรนด์ของร้านนะครับตัวนี้ เบอร์ BV นะครับแล้วก็เทอร์โบนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของ ลำโพงนะครับตัวนี้ลำโพง18 นิ้วนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ C18 800นะครับตัวนี้ใหม่ๆนะครับ เหลืออยู่2ดอกนะครับตัวนี้2ดอกนะครับพร้อมกล่องนะครับดอกละ 2,700 บาทนะครับรวมส่งนะครับตัวนี้ 2,700 บาทรวมส่งนะครับสภาพใหม่มากนะครับตัวนี้ ใหม่กิ๊กเลยนะครับ พร้อมกล่องนะครับตัวนี้ 2,700 บาทนะครับเหลืออยู่2ดอกนะครับสำหรับ C18 นะครับของ Challenger นะครับ800 วัตต์นะครับท่านที่ต้องการนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับราคาอยู่ที่ดอกละ 2,800 บาท 2,700 บาทนะครับขออภัยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีคลิปใหม่ๆนะครับผมก็จะรีวิวให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับช่วงเช้าๆนะครับ สนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาอีกทีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟ beam นะครับไฟ beam ตัวนี้ตัวละ 3,000 บาทนะครับใช้งานปกตินะครับท่านที่ต้องการนะครับก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบสินค้าตัวไหนหรือว่า ต้องการตัวไหนก็ inbox เข้ามาอีกทีได้นะครับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กนะครับปลั๊กมือ1มือ2นะครับ มีบริการให้กันทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ